สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอติรากร ไชยมี ชื่อเล่น คุณครูลูกหยี ผู้เข้ารับการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้าจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกริก คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการตลาด เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านจันไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 องค์ประกอบเกณฑ์การประเมิน ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ด้านการมีวินัยและการรักษาวินัย โดยมีการแสดงออกถึงอารมณ์ กิริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสม กับกาลเทศะของผู้เรียน ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ๆ รวมถึงการมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ และข้าราชการครู พร้อมทั้งปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 2. ด้านคุณธรรมจริยธรรม คือ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นชุมชน หรือของชาติ มีจิตที่เป็นสาธารณะ ต่อต้านการกระทำของบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบต่อสังคมโดยรวม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ มีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตาม ความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมือง ของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ มุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถผู้เรียน ให้ความสำคัญกิจกรรมเกี่ยวกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รักเมตตาเอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเสมอภาค ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ไม่ปฏิบัติตนเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ทำงานกับผู้อื่นได้ ใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาผู้เรียน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ด้านที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือ มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักของปรัชญา และนำไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย กับการดำเนินชีวิตของตนเอง และเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนได้ ด้านที่ 5 ด้านจิตวิญญาณความเป็นครู เป็นผู้ที่เข้าสอนตรงเวลา และเต็มเวลา ตระหนักในความรู้ที่ถูกต้องให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคให้กับผู้เรียนทุกคน ปราศจากอคติ และช่วยเหลือสนับสนุนผู้เรียน เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ ส่งเสริมการเรียนรู้ ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนค่ะ ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่นทุ่มเท สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ รักษาภาพลักษณ์ทางวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริม สร้างสรรค์ เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบเกณฑ์การประเมินด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อำนวยความสะดวก และส่งเสริมการเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อและเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับกิจกรรม วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 4. การทำงานเป็นทีม การทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยยึดหลักของการทำงานเป็นทีม และส่งเสริมช่วยเหลือเพื่อพัฒนาทีมงาน 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ปฏิบัติงานและรับผิดชอบงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังและความสามารถ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ได้